สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวปกบัวแบบนอนๆ บัวมนนะคะ มีระบาย เป็นระบายลูกไม้นะคะ แนวงานเข้าเอวนิดๆ แล้วก็จะเป็นทรงหลวม ต่อ มีรูดนะคะ จะต่อนะคะ ต่อรูด เป็นกระดุม แขนเป็นงานตุ๊กตานะคะ ตรงเนี้ยจะเดินยางสม็อกหรือว่าจะเดินยางเส้นก็ได้นะคะ เป็นรูด จะมีปล่อยปล่อยชายประมาณสามเซน ทำอยู่ที่ไซส์ เอ็ม ค่ะ อกสามสิบหกนิ้ว มาทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆที่จะส่งรูปมาให้ช่างทำให้ดูนะคะ หรือจะสั่งซื้อแพทเทิร์นนะคะ ด้านหน้านะคะ จะมี ที่เขียนว่าเพิ่มเติมนะคะ เนี่ย ตรงที่เพิ่มเติมเนี่ยค่ะ กดเข้าไป ก็จะมี สนใจสั่งซื้อแพทเทิร์นนะคะ จะมีลิงก์กดไปตรงลิงก์เนี่ยค่ะ ก็จะมีไลน์ขึ้นมานะคะ ก็กดไปตรงที่เปิดไลน์แถบสีเขียวนี่นะคะ เพื่อนๆจะส่งรูปมาให้ดูให้ทำให้ดูหรือว่าจะสั่งซื้อแพทเทิร์นนะคะ ก็เข้ามาที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแม่แบบเสื้อที่ช่างก๊อปออกมานะคะ เป็นงานปิดเกตครึ่งไหล่ ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ อี พี ที่หนึ่งหกเจ็ด จนถึง อี พี ที่หนึ่งเจ็ดสี่ ห้า เอ็กซ์ แอล อกสี่สิบแปดนิ้วนะคะ ปิดเกตครึ่งไหล่ ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อย แม่แบบเสื้อ มีหน้า มีหลัง แล้วก็มีแขนนะคะ มีแขน อันนี้ ความยาวเสื้อจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เป็นออกเอวลอยๆนิดนึง จากจุดข้างไหล่เนี่ย วัดลงมาเลยค่ะ ประมาณ สิบแปดนิ้ว ความยาวจุดข้างไหล่นะคะ ผ่านจุดอกสูง สิบแปดนิ้ว หรือว่าความยาวตามต้องการได้เลยนะคะ ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเสื้อยาวนะคะ เราจะแยกปลายบาน วัดขึ้น หนึ่งเซน เป็นงานตามแบบเนี่ยจะเข้าเอวนิดนึงนะคะ วัดเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ เข้าเอว ตีมาถึงเส้นสะโพกนะคะ ตอนนี้เราปิดเกล็ด ปิดเกล็ดไหล่ ปลายเขาจะออกบานนิดๆ วงแขนยังไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ เพราะว่าปลายเนี่ยบานไม่มาก ตีลงมาเลยค่ะ ตีตรงๆลงมาเลยค่ะ เราจะแยกบาน แยกเรียบเลยนะคะ วงแขนยังไม่ต้องปิดค่ะ เพราะว่าแยกบานไม่มาก แต่งชายนิดนึงค่ะ ตรงชายเนี่ยจะมีรอยต่อ ต่อระบายนะคะ วัดขึ้นมาสี่นิ้ว สี่นิ้ว สี่นิ้ว อันนี้ตัดต่อนะคะ อันนี้คือระบาย สี่นิ้ว ด้านหน้าเป็น กระดุมหน้า เจาะรังซิกแซกนะคะ ถ้ารังซิกแซกเราจากเส้นกลางหน้าเนี่ยวัดออกมาได้เลยค่ะ สองเซน สองเซน ความยาวด้านหลังนะคะ เป็นระบายรอบนะคะ วัดมาค่ะ สี่นิ้วเท่ากับด้านหน้า เข้าเอวหนึ่งเซนเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ มาที่สะโพกค่ะ ระบายเราตัดออกไปได้เลยค่ะ ชายระบายเราเผื่อไปหนึ่งเท่านะคะ ห้าสิบ อันนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ ห้าสิบ รอบก็คือหนึ่งเมตร เราเผื่อไปสองเมตรนะคะ สำหรับตัดชายระบาย แต่ชายระบายแนวเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นผ้าเฉลียงนะคะ ถ้าเป็นแนว ผ้าลายหรือว่าเป็นไหมอิตาลีนะคะ อันนี้ไหมอิตาลี เราไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบวางเฉลียงนะคะ เนี่ยถ้าวางเฉลียงอย่างเงี้ยเขาจะ เขาจะยืดนะคะ เขาจะตกเฉลียงผ้า ถ้าเป็นผ้าแนวไหมอิตาลีเนี่ย เราใช้แนวริมผ้านี้ได้ ได้เลยนะคะ เราก็ตัดไปเลยค่ะเนี่ย ตัดจากหน้าผ้าเนี่ยไปเลยนะคะ ก็จะเป็นรูด ตัด หน้าหกสิบก็ตัดสองเส้นได้เลยค่ะ รอยต่ออยู่ตรง ตรงด้านข้างนะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นได้รูดประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเย็บริม อันนี้ริมผ้านะคะ แต่ถ้าเราสังเกตดูผ้าบางอย่างเนี่ย ถ้ามามาตามฝั่งผ้าเนี่ย การรูดเนี่ยเขาจะไม่สวย เขาจะฟูฟูขึ้นมา เขาจะฟูฟูขึ้นมา เขาจะไม่ไป ถ้าเป็นผ้าบางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ย เขาจะไม่ไป ถ้าเรามาตามริมผ้าเนี่ยเราก็จะจับดูอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็จะลงมา เขาก็จะเป็นฝอยๆนะคะรูดออกมาก็จะเป็นสวย อันนี้ตามที่เป็นแนวผ้าอันนี้เป็นไหมอิตาลีนะคะริมผ้า แต่ถ้าเป็นผ้าอีกแบบหนึ่ง เป็นผ้า ผ้าถุงนะคะผ้าถุงที่เป็นแบบสองหลาสองเมตรเนี่ยที่มีเป็นเชิงอย่างเงี้ย เราก็ใช้อันนี้เป็นเชิงนะคะตรงเนี้ยเป็นเชิง เราก็ตัดออกไปได้เลยค่ะ ใช้รูดแนวนี้นะคะแนวเชิง อันเนี้ยเขาก็จะเป็น ฝอยสวยนะคะก็ใช้แนวนี้ได้เลย ถ้าเราไปใช้แนวขวางของเขานะคะ เวลาเดินได้รูดเนี่ยเพื่อนๆรูดเนี่ยจะรู้ว่า ลอนเขาจะลงมาไม่สวยเหมือนกันนะคะจะสังเกตได้ ก็จะใช้แนวนี้นะคะ อันนี้เป็นเชิงก็จะใช้แนวนี้รูด ส่วนมากงานแนวนี้จะไม่เล่นผ้าเฉลียงนะคะ จะใช้เป็นแนวผ้าตามนี้เลยนะคะ ก็ชายเสื้อก็เรียบร้อยนะคะเรามาดูที่ปก เป็นปกบัวนอนนะคะ อันนี้วงแขน วงแขนถ้าเป็นงานตัดเองเนี่ย ปิดแค่นี้นะคะวางได้ แต่ถ้าช่างก๊อปให้เพื่อนๆนะคะก็จะปิดขึ้นมาเนี้ยคือให้กระดาษเรียบแต่ถ้าเป็นวางตัดเองอย่างเงี้ยวางได้เลยนะคะปิดวงแขนวางได้เลย อันนี้เราดูที่คอ ห่างคอไปสองเซนค่ะ ลึกประมาณเจ็ดเซน เราก็โค้งมาเลยค่ะ ใช้ไม้โค้งนะคะ ต้องการให้เขามีโค้งนิดนึง เราไม่เอาแบบตรงๆ จุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ติ๊กไว้ค่ะ เราจะเป็นปกนอนๆนะคะ ด้านหลังลงประมาณเซนครึ่ง ปกนอนก็จากปลายไหล่นะคะเราวัดเข้ามาสามเซนค่ะ การวัดเข้าเนี่ย ปกเขาจะไม่เหินนะคะเขาจะไม่บินถ้าเราจับอย่างนี้เลยแล้วก็ปกเนี่ยปกเขาจะบินนะคะก็ใช้จุดตรง ที่เราได้จุดนี้แล้วนะคะก็หมุนมาค่ะ จุดนี้นะคะ อันนี้เกยไหล่ ทำปก ปกความใหญ่นี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ปกเล็กก็เกยสามเซน ปกใหญ่ก็เกยสามเซนนะคะ เราจะทำปกอยู่ที่ประมาณ เพราะว่าปกเขาจะรวมลูกไม้ ถ้าทำมาที่สิบเซน สิบเซน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องหักลูกไม้ สิบเซนนะคะ วัดรอบเลย อันนี้สิบเซน จากเส้นกลางนะคะ วัดเข้าประมาณเจ็ดเซน ตะมนค่ะ แต่นี้เราจะหักลูกไม้ ลูกไม้ถ้าประมาณ สองเซนก็หักออกไปสองเซนนะคะ ลูกไม้นี่ สองเซนหรือหนึ่งนิ้วก็หักออกไปเลยนะคะ อันนี้หักลูกไม้ที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะลูกไม้เขาจะเข้ามาถึงจุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดกระดุม ก็ก๊อปปกออกมาเลยค่ะ ถ้ายังไม่รู้ลูกไม้นะคะ ก๊อปวงนอกนะคะ แต่ถ้ารู้ลูกไม้แล้วก็ก๊อปวงในได้เลยนะคะ ทรงหลวม ไม่ต้องปิดคอก็ได้นะคะ เพราะว่ามีปก ปกเขาก็ยึดอยู่นะคะ ไม่ทำให้ยืด อันนี้เวลาเข้าไหล่ตัวเสื้อก็ปกตินะคะ ไหล่ปกติ คอ คอแนวนี้จะเป็น สาบ จะเผื่อจากเส้นกลางเนี่ยเผื่อพับสามนิ้วออกมาสามนิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็หลบผ้าเฉลียง หลบคอผ้าเฉลียง ได้เลย หรือว่าจะตัดเป็นสาบ ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ อันนี้เราได้ปกก็ตัดปกไปเลยค่ะ ปกเขาจะ นอนๆนะคะ ถ้าแนวเนี้ยปกเขาจะไม่บิน อันนี้เราก็จับ แต่ถ้าเป็นแนววัยรุ่นผ้าแนวเนี้ยคอหลบเป็นผ้าเฉลียงก็สวยฝ่านะคะ นอกจากจะเป็นแนวงานแบบว่าผ้าแบบ จะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้หักนะคะ แต่หักก็คือเข้ามาได้เลยตามต้องการ ตัวเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังมาดูในส่วนของแขน เป็นแขนพองน้อยๆนะคะ พับเส้นกลางค่ะ เราก็วัดได้เลยค่ะ ความยาวของแขน ประมาณ สิบนิ้ว ตีมาเลยค่ะ ตัดตรงๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่สอบเข้านะคะ หรือว่าจะตีออกให้เขาบานนิดนึงก็ได้ค่ะ แยกไม่มากนะคะ เราจะแยกแค่เส้นกลางเส้นเดียว เขาจะพองนิดหน่อย ไม่เยอะ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางแขน จะแยกอยู่ประมาณสามเซน สามเซน สามเซนนะคะ สามเซน ตรงปลายแขนเป็นเกณฑ์ค่ะ เราก็แต่งเลยค่ะ ไม่ต้องยกนะคะ เพราะว่าแขนเขาจะ รูดนิดหน่อย เราไม่ต้องยกหัวแขน ตรงปลายก็ ไม่ต้องเผื่อกระแทกนะคะ ใช้เส้นนี้ได้เลย เพราะว่าเขา เป็นระบาย เราจะทำระบายอยู่ประมาณสามเซนวัดขึ้นมาค่ะ จากปลายแขน สามเซน ปลายแขนเนี่ยทำได้หลายแนวนะคะ อันนี้ก็คือเย็บริม เย็บริมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเดิน ถ้าเดินเป็นสม็อกแบบนี้นะคะ ก็เดินสองเส้น สองเส้นนะคะ เขาถึงจะอยู่ แต่ถ้าจะดึงเป็นยางแบบ เล็กๆแนวนี้นะคะ ก็ดึงได้เลยนะคะ เส้นเดียว แต่ถ้าจะทำอีกแนวหนึ่งใช้ยางแบบ ครึ่งนิ้ว ถ้าใช้ยางครึ่งนิ้วนะ ถ้าเราไม่เย็บริมเนี่ย ผ้าตรงเนี้ยเราสามารถเผื่อขึ้นมาได้เลย เผื่อขึ้นมาได้เลย แล้วข้างในเนี่ยเราก็พับ พับแล้วก็เดินเส้นหนึ่ง แล้วก็เดินครึ่งนิ้วเส้นหนึ่ง แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ อันนี้สำหรับ ไม่เย็บริมนะคะ เป็นยางครึ่งนิ้ว ปลายแขนเนี่ยเขาทำได้หลายแบบนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดู กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ